สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็จะมา แนะนำทริคส่วนตัวของผมนะครับ ในการ ดูรูปย้อนยุคหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัดโฆสิตาราม เป็นรูปย้อนยุคประสบการณ์นะครับยอดนิยมเลยนะครับปีห้าสิบแปด ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะในตอนนี้ ก็คือว่าจุดสังเกตที่ผมอยากจะเล่นนะครับแรกๆของผมเลยก็ ผมก็จะชอบลายดอกพิกุลนะครับ แล้วก็ลายดอกชบาลายดอกทานตะวันนะครับสามลายนี้นะครับ ที่ผมจะเล่นแล้วก็จุดแรกที่ผมจะส่องก็คือตรงนี้ครับ ตรงพื้นที่สีดำบริเวณ ศีรษะของหลวงพ่อนะครับก็จะมีเม็ดสีเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะชัดๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ฮะ จะเด้งแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะแล้วองศานะครับจะจะตรงตรงลงมาจะเฉียงไปมุมขวานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะตัดกันเป็นแนวนอนไปทางนู้นนะครับ องศาของเม็ดสีนะครับ นี่นะครับแล้วตรงขอบแถวนี้นะครับก็จะไม่มีขอบเลอะไม่มีสีเลอะออกมานะจะคมๆนี่นะครับพื้นที่สีดำก็จะเป็นเม็ดสีแบบนี้เลย จะเป็นแนวตรงมาแล้วก็ตัดแนวนอนไปทางนู้นนะครับเห็นไหม เม็ดสีจะเด้งทุกพื้นที่เลยครับพื้นที่สีดำต้องมีเม็ดสีอย่างนี้เด้งเนี่ย แบบนี้นะครับ เนี่ยเด้งเด้งเลยดอกพิกุลเป็นดูเป็นดอกพิกุลเลยนะ เม็ดสีจะอยู่ตรงดอกพิกุลครบ แบบนี้นี่แท้ดูง่ายเลยครับ นี่ครับปิดทองเก่านะครับถ้าทองใหม่จะสีออกสว่างๆกว่านี้หน่อย นี่ครับ ทุกพื้นที่ครับ ทุกพื้นที่นะครับ พื้นที่สีดำเม็ดสีก็จะเด้งหมดเลยนะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือลายน้ำดอกพิกุลนะครับเดี๋ยวไม่ดูอีกบานหนึ่ง อันนี้เป็นลายดอก เอ่อคิดว่าดอกทานตะวันนะครับ โอเคนี่จุดแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูเลยนี่เห็นไหมฮะ เม็ดสีจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับตรงคอนี่ แล้วก็เป็นแนวตรงลงมาเฉียงนิดนึงแล้วก็เฉียงเป็นแนวนอนนะฮะเห็นไหมครับ ดอกทานตะวันดูง่ายเลยครับดูเป็นดอกทานตะวันเลย นี่นะครับ นี่ครับ ทั่วทั้งบานเลย พื้นที่สีดำก็ต้องมีเม็ดสีเด้งนะเห็นไหม เด้งออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าปิดทองข้าวหลามตัดสมบูรณ์แบบนี้ก็จะนิยมมากหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับเม็ดสีจะเด้งชัดเจนนะครับ สองบานนี้ที่ผมให้ส่องจะเป็นฟิล์มสีเขียวนะครับ นิยมสุดจะเป็นฟิล์มสีม่วงนะครับ ฟ้าออกม่วงหรือม่วงนะฮะ แล้วก็จุดที่สองผมจะส่องนี่ครับ ยันตุ๊กตาก็จะดูง่ายนะฮะเห็นไหมฮะ ขอบจะคมตัดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบยันประมาณนี้ สีจะไม่แดงเข้มมากออกชมพู ดูหลายๆจุดบวกบวกกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจุดสำคัญที่ผมจะดูนะ ตรงนี้อาจจะมี เหลี่ยมเนี่ยครับโอ้ยไม่ทัดสองไม่ทะลุ สองไม่ทะลุนะครับ ตรงขอบกระดาษนะครับจะเห็นเป็นสีเขียวๆเห็นไหม เนี่ยครับมันเป็นขอบตัดเป็นสีเขียวๆที่ติดเม็ดสีที่ติดขอบตัดมานะครับ ถ้ามีอย่างเงี้ยเราชอบเลยนะ ถ้ามีอย่างงี้ผมเช่าทันทีเลย บานก็แบบนี้ครับ บานเลี่ยมมาเดิมๆนะแบบนี้ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับจะมีขอบขอบกระดาษจะเป็นสีเขียวนะ บางบานก็ชัดบางบานก็ไม่ชัดแต่แม่ขอบเขียวๆเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้แท้ทันทีเลย แต่บางบานก็ไม่มีขอบเขียวนะครับก็จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ก็แท้เหมือนกันถ้าส่อง ตามประมาณนี้ครับง่ายๆที่ผมบอกก็เนี่ยเม็ดเด้งๆอยู่ไกลๆก็เห็นนะยิ่งซูมยิ่งชัดเห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวถ้ามีบานดอกชบามาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา ส่องให้ดูนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับดูกันง่ายๆในเวลาไม่ถึงกี่นาทีอย่างสามนาทีสองนาที น่าจะดูเป็นกันครับสวัสดีครับ